วันนี้วันที่วันศุกร์นะครับ ศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า เดือนมีนาคม ขณะนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาที ที่สนามบินสกลนครครับ อันนี้หอบังคับการบินสกลนคร อ๋อไม่เห็นเลย เนื่องจากเครื่องมาลงเวลาเครื่องนกแอร์ออกจากดอนเมือง มาถึงสกลนคร เวลาประมาณทุ่มครึ่ง แต่ว่าเครื่องตัวที่มานี่กลับกรุงเทพไม่ได้ครับ มีปัญหา ขัดข้องนิดหน่อย ก็เลยรอเครื่องจากกรุงเทพเพิ่งมาถึงนี่นะครับ เครื่องจากกรุงเทพมาถ่ายผู้โดยสารมาถึงสี่ทุ่มยี่สิบ แล้วก็ลานจอด มีการปรับปรุงซ่อมแซมเข้ามาไม่ได้ครับ ก็เลยต้องจอดที่รันเวย์ด้านนอกทางวิ่งด้านนอก เดี๋ยวก็จะมีรถตู้ รับผู้โดยสาร ไปขึ้นเครื่องที่อยู่ จอดอยู่ที่รันเวย์นะครับ ที่เห็นนั้นก็กัปตันแล้วก็แอร์โฮสเตสก็จะกำลังเดินออกไป จากลำเก่านะครับ เพื่อไปขึ้นลำใหม่ที่มาจากกรุงเทพ สภาพอากาศตอนนี้มีฟ้าหลัวนะครับ ทัศนวิสัยแค่ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ สี่พัน เมตร มีหมอกควันปกคลุมทั่วไป อากาศเริ่มดีขึ้นนะครับ ตอนกลางวันร้อนอุณหภูมิ สี่สิบ องศาเซลเซียส ตอนนี้เริ่มมีลมโชยมาก็พอคลายร้อนได้บ้าง ผมมาเข้าเวรตรวจอากาศให้เครื่องบินก็เลยพลอยกลับบ้านดึกไปด้วยนะครับ นี่เป็นสภาพบรรยากาศที่สนามบินสกลนครช่วงประมาณสี่ทุ่มครึ่งครับ ก็ มีรถดับเพลิงนะครับ รถดับเพลิง ก็อำนวยความสะดวก ฉายไฟฉายสปอตไลท์ให้ความสว่าง เพราะว่าเข้ามาจอดข้างในไม่ได้นะครับ ต้องจอดที่รันเวย์ด้านนอก ก็ขนถ่ายผู้โดยสารไปขึ้นเครื่อง อีกลำหนึ่งนะครับ อันนี้คงต้องรอช่างมาซ่อมพรุ่งนี้